คือว่ารอแล้ววางแผนกันไปแล้ว
อ่า
คือเตรียมการกันมาแล้ว
เอาเหล็กกันมาเตรียมการกัน
เตรียมการไว้นะ
พอตั้มมาซื้อของก็ใส่เลย
คือวางแผนกันว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมานี่เดี๋ยวคือเราปิดเลยเราเล่นเลย
เราปิดเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อตกปลาฟ้าใสนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะ ซึ่งเป็นที่ที่แขกรับเชิญนัดเราถ่ายทำในวันนี้นะครับ และเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้คือใครไปอ่าและนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ พี่อาจหน้าลาย สวัสดีครับ และพี่ศักดิ์ดาวดำโอ้โห ก็เจอแขกรับเชิญแล้ว เดี๋ยวไปจัดสถานที่นะครับ นั่งคุยกันนะครับไป อ่าถามก่อนพี่อาจเป็นคนเกิดที่ไหนครับ
บ้านแพ้วครับสมุทรสาคร
อืมก็ตามฉายาเลยนะอาจบ้านแพ้ว
ตามฉายา ใช่ครับ
พี่อาจผ่านมาทั้งหมดกี่เรือนจำแล้วครับ
ห้าเรือนจำครับ
อ้าวเราไล่กันเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องนะหนึ่ง
สมุทรสาคร
เรือนจำสมุทรสาครสอง
แม่กลอง
เรือนจำแม่กลอง
บางฝาง
เรือนจำบางขวาง
ราชบุรี
เรือนจำราชบุรี
เขาบินครับ
เรือนจำเขาบินนะทั้งหมดห้าเรือนจำนะนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะเราจะมาเล่าถึงห้าเรือนจำนี้นะพี่อาจเริ่มเกเรเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
เรือนจำ แต่สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกนะ
ครับผม
โอ้โหเนี่ยนะมันไม่ได้นัดกันมาจริงๆนะการเกเรของคนเราเนี่ยจะเกเรประมาณสิบห้า สิบหกประมาณมสอง
ใช่ครับ
มสองครึ่งประมาณนี้นะวีรกรรมแรกเลยที่เรามองว่าเราเกเรสุดๆเลยในสมัยสิบห้า สิบหกนี่ไปทำอะไรฮะ
ฟันหน้ารุ่นพี่ครับ
โอ้ยตอนโรงเรียนเลยไหมฮะในโรงเรียนเลยป่ะครับ
ใช่ครับยังเด็กนอกโรงเรียนครับ
เขาไปทำอะไรให้เราฮะถึงขนาดว่าต้องไปฟันหน้าเขาเลย
เขาเมาแล้วมาเกเรพวกผม
ไปต่อยเขาเฉยๆไม่ได้ต้องเอามีดเลย
ก็ต่อย มีโตฝ่าตัวใหญ่ฝ่า
เหตุเกิดที่แถวบ้านหรือในโรงเรียนนะแถวบ้านนะฮะ
แถวบ้านครับ แถวบ้าน
เอาไปฟันหน้าเป็นคดีความไหมฮะ
เป็นคดีครับ
โอ้เนี่ยนะฮะแววมา จับอาวุธเลยนะจับอาวุธตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ
โอ้โห อ่ะทีนี้คดีเคลียร์จบไหมฮะ
จบครับ
แล้วเรียนจบไหมฮะ
เรียนไม่จบครับ
หยุดที่ม
ป หก
ปหก
ครับผม
เพราะอะไรไม่เรียนต่อต้องขอโทษที่ถาม
เราเกเรครับไม่อยากเรียน
อืมเราก็บอก พ่อแม่เลยว่าผมไม่เรียนดีกว่าเพราะว่าเรียนไปก็เหมือนว่าว่าเสียตังค์เปล่าๆ
ใช่ครับ ใช่
พอออกจากโรงเรียนมาก็เกเรแถวบ้าน
เกเร แถวบ้าน
มีวีรกรรมอะไรอีกไหม
ก็มีก็ยกพวกตีกันอะไรประมาณนี้ครับ
ครับเราเป็นหัวโจกเลยปะ
ไม่ใช่ครับเราก็อยู่กับพวกรุ่นพี่อยู่พวกโตฝ่า
และนี่การเกเรอย่างเงี้ยเรื่อยๆมาสุดท้ายก็ต้องมีวันจุดจบของการเกเรถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คดีแรกจำความได้ไหมฮะอายุ ประมาณ
สิบแปดครับใช่
สิบแปด ปีนี่คือเป็นอายุที่ประเดิมเข้าคุกเลยนะถูกป่ะฮะคดีอะไรครับ
ใช่ครับ คดีปืนครับ
เป็นปืนเราเองเลยปะ
เป็นปืนเราครับ
แล้วไปโดนจับได้
โดนจับ
อ่าทีนี้ถามความรู้สึกแรกนะพอโดนจับได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าห้องขัง
ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นไงฮะในตอนที่เราโดนจับได้แล้วเข้าห้องขังไป
เข้าไปทีแรกเราก็กลัวๆพอดีไปเจอรุ่นพี่เขาว่าบอกผมว่าอยู่ข้างนอกยังไง อยู่ข้างในก็เป็นอย่างนั้น
ก็คือว่าจากเอ่อห้องขังแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเราก็ส่งเข้าเรือนจำ
ใช่
เรือนจำแรกของเราคือ
สมุทรสาครครับ
เรือนจำบ้านเราเองนะคือเรือนจำสมุทรสาคร
ใช่ครับ
ความรู้สึกคือตอนนั้นเป็นไงฮะเห็นเห็นสภาพแวดล้อมของของคำว่าคุกอะครั้งแรก
เห็นสภาพเราก็ เราก็กลัวๆหน่อยๆ เด็กบ้านเรามีอยู่แล้วอ่ะ ผมเข้าไปมีเด็กบ้านรอรับอยู่แล้วเงี้ย พวกเพื่อนเพื่อนใช่
เพื่อนแถวบ้านอะไรอย่างงี้ไหม แต่ตอนนั้นคือรอยสักเราไม่มีเลย
ไม่มีครับ
อ่ะทีนี้พอเข้าไปปุ๊บเจอรุ่นพี่รุ่นพี่ว่าไงนะ
แต่พี่บอกว่า อยู่ข้างนอกยังไง อยู่ข้างในก็อย่างนั้น
ความหมายมันคืออะไรฮะ
คือว่าเราไม่ยอมใครอ่ะ อยู่ข้างในแล้วก็อย่างนั้น
แสดงว่าบ้านเราบ้านใหญ่เลยป่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ใหญ่ครับ
อันนี้ปีพศเลยฮะคดีแรก
สี่เจ็ดครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะซึ่งเป็นกาลครั้งหนึ่งนะเรื่องราวต่อไปนี้นะครับเป็นไงฮะการกินการอยู่ทีนี้สบายเลยดิ
ก็อยู่เจอพี่เจอเพื่อนปกติ
เจอพี่เรา แล้วมีความรู้สึกอยากกลับบ้านไหมอยากประกันไหม
ไม่มีก็สนุกอยู่ตอนนั้น
ก็บวกกับเราสิบแปดด้วยนะ
สิบแปดนะวัยรุ่นอยู่อะไรประมาณนี้ครับผม
ครับแล้วซึ่งตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดแล้วนะโอ้โหนั่งใกล้ๆเนี่ยผมมองเนี่ยลองลองลองลบลายตรงหน้าโทษโทษทีนะลองลบลายหน้าไปเขาเป็นคนที่หล่อคนหนึ่งเลยนะอ่ะผมไม่ได้ชมนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรถึงจะมีเอ่อเรื่องรอยสักมานะครับ
ครับผม
มันเป็นยังไงฮะการเป็นอยู่ในเรือนจำสมุทรสาครเป็นแดนเดียวเลยปะ
อยู่ การเป็นอยู่ก็ เป็นแดนเดียวครับ เป็นแดนรวม เรือนนอน สองเรือนนอน
เรือนนอนหนึ่งเรือนนอนเรือนนอนสองแล้วก็
สอง สองอ่าใช่ครับเป็นกองงาน โรงเลี้ยง โรงอาหาร
อ๋อก็คือแยกสัดส่วนไปอ่าถ้ากินข้าวมาตรงนี้
แยกสัดส่วน ใช่ครับ
อ่าทีนี้อีกนานนานไหมอยู่กว่าจะลงตัวในการใช้ชีวิต
ไม่นานครับ สองสามเดือนก็ลงตัว
แล้วมีแบบว่าฉายแสงหรือมีเรื่องราวอะไรที่แบบว่าให้คนอื่นมองว่าเราแบบว่าไม่ยอมใครหรือเกเรไหม
เกเรก็มีรับจ้างเก็บหนี้
รอบแรกนะ
ใช่รอบแรก
อ่าในการที่เรามาทำหน้าที่นี้รับจ้างเก็บหนี้ก็ต้องมีปัญหาบ้างไหม
มีครับ ทะเลาะเบาะแว้งกันธรรมดา รอบแรกใช่ครับ
มีปากมีเสียง
มีปากมีเสียงก็ต่อยตีกันอะไรประมาณนี้ครับ
ต่อยกัน
แล้วก็ปล่อย
ตัดสินมาอะไรนะ
เก้าเดือนครับ รอบแรก
เก้าเดือนแล้วก็อยู่เก้าเดือนในเรือนจำ
ใช่ครับ
สมุทรสาครก็คือปล่อยที่นั่นเลย
ปล่อย
อ่าทีนี้ปล่อยออกมาการใช้ชีวิตเป็นไงฮะ
ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม ได้ไปเรียนรู้อะไรมาเยอะขึ้น
อะไรมา อ๋อ ไม่ถึงขนาดว่าเข็ดหลาบ
ไม่
อืมเกเรกว่าเดิมไหม
ออกมาก็เกเรกว่าเดิม
แล้วรอยสักมีออกไหมบ้างยังรอบแรก
รอบแรกมีออกมาครึ่งเดียวครึ่งตัว
ไหนฮะขอดูขอดูครึ่งแรกของของของรอยสักนิดนึงนะนี่นะรูปมังกรนี่ครึ่งหนึ่งเนี้ยครึ่งหนึ่งนะนี่นะครึ่งหนึ่งก็คือรอยสักรอยสักแรกเราเลย
นี่ครับ ครึ่งนี้ครึ่งสีอ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นี่นะเดี๋ยวตอนท้ายเรามาดูกันนะว่ารอยสักมีอะไรบ้างแล้วพอออกมาโอ้มีรอยสักกันด้วยครับ
เกเรเหมือนเดิม อยู่ได้ประมาณไม่ถึงปีนะ เกม
โอ้โหแล้วแล้วทีนี้เกมคดีอะไรฮะ
พยายามฆ่าครับ
โอ้โห พยายามฆ่าหนักกว่าเดิมทีนี้เป็นไงฮะในใจคิดถึงคดีเนี้ยการที่แบบว่าเราติดคดีพยายามฆ่าเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่ามันต้องตัดสินเยอะไหม
ตัดสินเยอะคิดทีแรกคิดว่าตัดสินเยอะครับผม
อ่ะทีนี้เราเข้าไปเรือนจำก่อน
เข้าปุ๊บ
พวกที่อยู่เก่าๆยังอยู่กันครบไหม
อยู่ครบครับ
อาจมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วรอรับ
รอรับเลยอันนี้ความรู้สึกมันก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่
เป็นภาพเดิมๆอยู่วันตัดสิน
อยู่จนถึงวัน อืม
ตัดสินมาเจ็ดปีหก
ตอนอยู่บัลลังก์อ่ะศาลพิพากษามาเนี่ยเป็นตัวเลขเนี่ยทั้งหมดยกมาเท่าไหร่ฮะ
ยกมาสิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปี
เรารับสารภาพลดมาเหลือเจ็ดปีหก
เจ็ดปีหกเป็นไงฮะพอรู้เจ็ดปีหกเข้าหูมาเป็นไงฮะความรู้สึก
ยังงงๆกับตัวเองอยู่
อืม
ทีแรกพอเข้าไปเจอเพื่อนเจออะไรก็เหมือนเดิมใช้ชีวิต เหมือนเดิมปกติ
จะบอกว่ายังไงก็ต้องอยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องอยู่
ก็ต้องอยู่ให้ได้
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงฮะก็พอตัดสินก็ได้อยู่ที่เดิมเหรอฮะ
อยู่ที่เดิมได้สักพักหนึ่งก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องเก็บหนี้
อ้าวแล้วเราไปมีปัญหาอะไรฮะ
ปัญหาก็บ้านอื่นครับหลายๆบ้านในเรือนจำอยู่สมุทรสาครคือว่าแยกกันอยู่บ้านแพ้วทุ่มแบนเมืองอะไรอย่างนี้ก็แยกกัน
อ่า อืมก็คือบ้านหลักๆแล้วนะที่คือที่พูดมาเนี่ยฮะก็มีปัญหากันโดยที่เราไปเก็บหนี้บ้านอื่น
ใช่ครับ เก็บหนี้บ้านอื่น
แล้วมีการไม่ให้กันหรือมีคำพูดกัน
การมีคำพูดทะเลาะเบาะแว้งก็ตีกันเราเกเรด้วย
ครับแล้วเราทำยังไงอ่ะในการตีกันเราทำไง
ก็ชกต่อยบางครั้งก็มีเหล็ก
มีแทงอะไรปะ
ก็มีครับ
แต่อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เรามองแล้วว่าเป็นเรื่องเล็ก
เรื่องเล็กแล้วก็เราก็โดนจับย้ายทีนี้เดินจับย้ายเรือนจำแล้ว
โดนจับย้ายในที่นี้คือเราอ่ะมีพฤติกรรมแบบนี้ในการเขามองว่า
มีพฤติกรรมในการเกเร
เขามองว่าเรือนจำนี้เอาไม่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็สุดท้ายมีรายชื่อย้าย
รายชื่อย้าย
ไปที่
สมุทรสงคราม
อ๋อเรือนจำสมุทรสงครามซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเรือนจำแม่กลองนะครับอ่าทีนี้การเป็นอยู่ลักษณะคล้ายๆกันไหมเพราะว่ามันติดพื้นที่ติดกัน
แม่กลองครับ คล้ายๆกันครับ
อ่า
รวมเรือนจำแดนรวมเหมือนกัน
แดนรวมเลย อ่าแล้วก็มีเรือนนอนเรือนนอน
ครับผม
แล้วก็มีที่โรงเลี้ยง
โรงเลี้ยงโรงอาหารอะไรเงี้ย
โรงอาหารแล้วก็กองงานอ่าทีนี้มันเปลี่ยนที่แล้วฮะเข้าไปวันแรกไปไงฮะ
ที่ ปุ๊บลงไปวันแรกลงรถมีโจทย์อยู่ที่นั่นรออยู่เขียนจดหมายมาว่ารอผมอยู่ผมก็คุยกับเพื่อนผมแล้วบนรถยังไง
ย้ายไปทั้งหมดกี่คนเดี๋ยวก่อน
ห้าสิบกว่าคนแต่เด็กบ้านผมประมาณสิบกว่าคนผมก็คุยกันในบ้านผมแล้วว่าผมไม่มอบอยู่แล้วยังไงก็ไม่มอบ
ห้าสิบกว่าคน ตอนนั้นเราเราสักแค่ตรงนี้ครึ่งเสี้ยว
ครึ่งเสี้ยวแล้วขึ้นหน้าไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อ๋อขึ้นหน้าไปแล้วด้วยครึ่งหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะก็คือฝั่งฝั่งไหนฝั่งไหนก่อน
ฝั่งฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้ก่อนนะที่เป็นเอ่อไกเกอร์นี่ฮะไกเกอร์นะนี่นะฝั่งนี้มาก่อนนะตอนแรกยังไม่ยังไม่เต็มหน้านะอ่ะ
ไกเกอร์ ยังไม่เต็ม
อ่ะทีนี้ก็คือว่าฉายาเป็นอาจหน้าลายแล้วป่ะ
อ่านอะไร
อ่าจากอาจบ้านแพ้วถูกไหม
อาจบ้านแพ้วอ่า
ครับอ่าเป็นอาจหน้าลายไปแล้วอ่ะทีนี้บอกกับพวกในรถที่ไป
ออกไปลงไปไม่ไม่มีมอบอยู่แล้วครับไม่ให้เสีย
ยังไงฮะ อ่ะแล้วเรารู้ได้ไงอ่ะว่าเรามีโจทย์ตรงนั้นทั้งๆที่เรายังไม่ถึงหน้าเรือนจำ
คือว่าผมเคยตีที่สมุทรสาครมาก่อนเขาโดนจับย้ายมาก่อน
อ๋อเขาไปอยู่ก่อนเรา
อยู่ก่อนเราแล้วเขียนจดหมายกลับมาที่มหาชัยว่ารอผมอยู่
ครับ อือหื
พอดีช่วงจังหวะผมย้ายไปพอดีลงไปเก็บของเก็บอะไรเสร็จ
วันแรกเลยนะ
วันแรกเลยก็
อ่า
ตีเลย
ช่วยอธิบายนิดนึงฮะอ่ะลงไปปุ้มตรวจค้น
ลงไปเก็บของตรวจค้นอะไรเก็บของเสร็จเข้าตู้ล็อกเกอร์เอาที่นอนไปวางปุ๊บพอเจอผมก็ใส่เลย
ครับ อ่า คือซึ่งมันต้องเจอกันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแดนรวมถูกไหมอ่า
ใช่ครับ
เราเก็บของเรียบร้อยแล้ว
อ่า
มีคนเก่าๆมารับเรายัง
มีเพื่อนมารับ
อ่ามีเพื่อนมารับแล้ว
เพื่อนมารับเพื่อนอยู่บ้านแม่กลองอยู่แล้ว
แล้ว เพื่อนเรารู้ไหมว่าเรามีโจทย์
ผมบอกเพื่อนว่า
บอกไปแล้ว
ผมมีโจทย์นะ
อืม
เพื่อนว่ารู้เรื่องไม่มีมอบ
อืมยังไงก็ไม่มอบ
ไม่มอบ
อ่านะอ่ะทีนี้เก็บของล็อกเกอร์ทีนี้สถานการณ์เป็นไงฮะ
เข้าไป ปุ๊บ เก็บเสร็จพอดีไปเจอหลังล็อกเกอร์เก็บของเสร็จก็ใส่กันเลย
อ่าทีนี้ ใส่กันโดยที่ว่าใครเปิดก่อนนะ
พวกผมเปิดก่อนครับต่อย
เราเข้าไปต่อยก่อนเลยนะปึ้ม
ต่อยเลยยังไม่ได้ใช้เหล็กไม่ใช้เหล็กใช้ไม้อะไรตอนนั้น
ครับ ก็ต่อยกันแบบชุลมุนหรือว่าต่อยกันตัวตัว
ต่อยอ่า ชุลมุนครับ
อืมชุลมุนเป็นระยะเวลาประมาณเนิ่นนานไหม
ไม่นานสักประมาณสิบยี่สิบนาทีแล้วก็แยกย้าย
เราแยกกันเองเลยนะ
แยกกันเองครับ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ไม่มาแล้วก็หลังจากนั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถึงจะเกมเจ้าหน้าที่ถึงจะเรียกไป
ครับ อ้าวเพราะอะไรฮะในวันที่เรา
ว่า เออ
ชุลมุนต่อยกันในวันนั้นทำไมไม่ไม่โดนจับได้แต่ทิ้งช่วงมันห่างเลยนะอาทิตย์หนึ่งเลยนะ
ไม่เกม ใช่ครับ ไม่รู้เหมือนกันหรือว่ามีใครไปฟ้องเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็พอรู้ปุ๊บยังไงฮะเรียกเราไป
ก็เรียกไป
เรียกเรียกใครไปมั่ง
เรียกผมคู่กรณีแล้วก็เพื่อนผมเขามีอะไรกันอะไรอย่างนี้ผมก็อธิบายให้ฟังแล้วเขาก็ให้จบกันไปแยกย้ายผมก็ใช้ชีวิตอยู่ปกติธรรมดาจนวันหนึ่งมีชุดพวกปาเอารถย้ายมาจากนครปฐม
อืม มีชุดหนึ่งนะย้ายมาจากเรือนจำจังหวัดนครปฐม
ชุดหนึ่ง ใช่
ซึ่งที่เราจำชื่อได้มีปาโอรส
ปาเอารถ
อ่าที่รู้จักนะอ่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้เข้ามาปุ๊บ
เขาเป็นโจทย์กับเด็กพื้นที่อยู่แล้วส่วนตัวผมอยู่กับเด็กพื้นที่อยู่แล้วก็เคลียร์กันวันแรกก็ไม่มีอะไรได้สักพักชุดปลาย้ายชุดพ่อบ้านอะย้ายสี่สิบสองคน
เพราะบ้านฝั่งทางเอ่อ
ทั้งหมดเลย
รวมทั้งทั้งทั้งเจ้าเอ่อเจ้าถิ่นด้วยอืมรวมกันแล้วประมาณสี่สิบสองคน
ทางเราด้วย ใช่ย้ายปุ๊บ สี่สิบสองคน
ย้ายออกไปที่
สมุทรสาครแต่
แต่ไม่มีเรา
ไม่มีเราตัวผมยังอยู่แม่กลองอยู่ก็อยู่ได้แป๊บหนึ่งก็มาตีอะที่ย้ายมาพวกเปารถ
ครับ อ๋อก็คือว่าในบ้านของปาโอรสเขาถูกไหมฮะที่ยังอยู่
ใช่ครับ ที่ยังอยู่
สาเหตุเกิดจากอะไรครับ
เพื่อนผมไปเห็นเขารับเหล็ก ก็เลยเดินไปบอกว่าทำอะไรระวังระวังหน่อย
อืม
เพราะกรุงเทพมันเคยปิดพื้นที่ไว้
ก็คือว่าเตือนด้วยความหวังดีถูกไหมฮะ
เตือนด้วยความหวังดีทางนั้นเขาก็ชักเหล็กใส่พวกผมถามว่าอ้าวแล้วพวกมึงจะทำไมอะไรอย่างงี้
แล้ว อืมอ่า
ทีนี้พวกผมก็ถอยกลับมาก็เลยคุยกันแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็เลยรวมกันปิด
อ่าทีนี้คุยกันปุ๊บรวมตัวเลยพอมีคำพูดอย่างนั้นเกิดขึ้นมาใช่ไหมฮะทีนี้
ใช่ครับ ก็ ปิดเลย
เหตุเกิดนะตอนนั้นเป็นเวลา
น่าจะบ่ายโมง
บ่ายโมงประมาณสักกี่คนนะที่รวมกันที่เรารวมกัน
เป็นร้อยครับ
มีอาวุธไหมฮะ
มีครับทั้งเหล็กทั้งไม้ทั้งมีด
อ่า อ่า
ครบ
ทีนี้เราอยู่ตรงบริเวณไหนฮะ
หน้าเรือนนอน
อยู่หน้าเรือนนอนและกลุ่มนี้มีประมาณกี่คนครับกลุ่ม
กลุ่มนี้ก็ประมาณสักยี่สิบกว่าคน
เราเป็นฝ่ายเดินมาหาเขาใช่ไหมฮะเปิดเลย
ใช่ครับ ไล่แทงกันมี ต้นนะเด็กกรุงเทพ
ครับ
โดนแทงประมาณสักยี่สิบรู
ยี่สิบกว่าแผล
แต่ไม่ตาย
แล้วเหตุการณ์วันนั้นตีกันนานไหมฮะ
ไล่ตีกันเป็นชั่วโมง
โอ้โหแล้วเจ้าหน้าที่ไปไหนครับ
เจ้าหน้าที่ก็อยู่คือว่าเจ้าที่ไม่มายุ่งเจ้าที่ก็โดนแทงด้วยเจ้าที่โดนเพื่อนผมแทงด้วย
ยังไงฮะไปแทงเขาเพราะเพราะเพื่อเพราะอะไรฮะ
เหมือนแบบว่ายังไงอะเอาเด็กกรุงเทพมากฝ่าไม่เอาพวกผมไม่เอาพื้นที่เพื่อนผมก็โมโห
ครับ
เหมือนเปิดประตูให้เด็กกรุงเทพอะออกไปข้างหลัง
เหมือนช่วยพวกนี้อ่า
ช่วยครับผมเพื่อนผมก็แทงเจ้าที่ด้วยวันนั้น
ตั้งใจวิ่งเข้าไปเลยเหรอ
ใช่ครับคือว่าลื้อหมดเลย
โอ้โห เหตุการณ์บานปลายถึงขนาด
บานปลาย
นั้นเลยนะเขาบอกว่าข่าวดังใหญ่โตเลย
ข่าวดังครับปีห้าสาม
ครับ อืม
มีเผาเรือนนอนแทงเจ้าหน้าที่ทำลายของหลวง
เราขับจะจนพวกบ้านกรุงเทพถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าก็คือว่าออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
นายที่อยู่ในแดนก็ออกไปแล้ว
ออก
ทีนี้เหลือพวกเราแล้ว
เหลือพวกเราแล้วครับ
คนที่โดนแทงนะยี่สิบยี่สิบแผลก็ออกไป
เข็นออกไป
เข็นออกไปแล้ว
ทีแรกคิดว่าตาย
อืม
แต่เขาไม่ได้เสียชีวิต
แล้วฝั่งเรามีบาดเจ็บอะไรไหม
ไม่มีครับ
ทีนี้เหลือพวกเราแล้วทำไงต่อฮะ
เหลือพวกเราเจ้าที่เขาไล่ขึ้นขังขังจน
ตอนนั้นเวลาเท่าไหร่นะเนิ่นนานกินเวลามาถึง
เย็นแล้วประมาณสักห้าโมงหกโมงได้แล้ว
ประมาณ จากบ่ายนะจากบ่ายๆนะบ่ายแก่ๆมาห้าโมงเย็นแล้วนะ
ใช่ ใช่ครับมีชุดดำเจ้าที่ไล่เรือนจำ
ครับ
มาทยอยทยอยมากันเขาก็ไล่ขึ้นเรือนนอน
แล้วก็อาวุธล่ะทิ้งไหม
ยอมขึ้นไป ไม่ทิ้งครับเอาขึ้นห้องไปด้วย
อืม
ทีนี้มีรายชื่อมาแล้วเรียกย้ายมีชื่อเพื่อนผมไปที่ห้องผมไม่ยอมกับพวกเพื่อนคุยกันแล้วในห้องว่าไงไม่ยอมถ้าเกิดย้ายเอาพวกผมย้ายไปด้วยก็เลยทะเลาะกับพวกเจ้าที่ชุดดำ
อืม ซึ่งถ้าใครเคยติดคุกมาแล้วจะรู้นะว่าชุดดำเนี่ยเขาโหดขนาดไหนนะเขาเขาเป็นระเบียบขนาดไหนนะฮะอ่ะทีนี้เป็นไงฮะ
ใช่ครับ ก็ด่ากันให้อะไรกันประมาณนี้แล้วก็ท้าให้เข้ามา
ก็คือซึ่งประตูเนี่ยก็คือเราปิดไว้เราอยู่ด้านใน
ปิดไว้เรามัดเราอยู่ด้านใน
อ๋อก็คือว่าเรามัดไว้ด้วยเจ้าหน้าที่ชุดคอมมานโดอยู่ข้างนอก
มัด เขาก็ล็อกประตูข้างนอกอยู่แล้วอ่า
อืมก็คือมีแม่กุญแจล็อกไว้
ใช่แล้วก็ท้าแล้วก็เผาผ้าห่มเผาอะไรกัน
ในในห้องอะนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
จนเป็นเรื่องบานปลายปุ๊บแล้วจนมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ซึ่งพวกผมรู้จักเข้ามากล่อมพวกผมว่าให้มอบอย่างเงี้ยพวกผมก็ยอมใครไม่เกี่ยวให้ไปนั่งหันหลังปุ๊บทีนี้เข้ามาอุ้มเลย
ตอนนั้นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
สองทุ่ม
สองทุ่มแล้วนะโอ้โหเหตุการณ์นั้นยังควบคุมไม่ได้นะสองทุ่มนะจนมีเจ้าหน้าที่ที่เราเคารพหรือว่าอะไรฮะใช่ไหมฮะถึงจะยอมอือหือ
ประมาณ อ่าใช่ครับ อ่ายอมเข้ามาคุยให้พวกผมมอบ
เราอยู่กันทั้งหมดกี่ห้องหรือว่าห้องมันเป็นห้องรวมเลย
อยู่ เป็นห้องซอยห้อง
ห้องซอยใช่ไหมเราเราอยู่ทั้งหมดกี่ห้องฮะ
อ่าครับผม เจ็ดแปดห้องครับ
เจ็ดแปดห้องใช่ไหมที่เรามัดมัดทุกห้องเลยปะ
เจ็ดแปดห้อง ไม่ทุกห้องอะห้องเฉพาะห้องที่ผมอยู่
อ๋อเฉพาะห้องเราโอ้ห้องแกนนำอ่ะทีนี้พอเรานั่งตามที่เขาบอก
ครับผม นั่งปุ๊บเจ้าที่ก็ไขประตู
แล้วอาวุธเรามอบไปแล้ว
มีรายชื่อ ไม่มอบครับซ่อนเจ้าที่เข้ามาก็มีรายชื่อก็ล็อก
อ๋อ <coughs> ครับ
ผมไปในห้องเจ็ดคนก็ล็อกไป รัดหนวดกุ้งปุ๊บจับย้ายคืนนั้นเลยก็โดนตีธรรมดาปกติอยู่แล้ว
อืมก็คือว่าเอาลงมาข้างล่างแล้วก็ตี
จราจร ใช่ครับ
หนักไหมฮะ
ตีหนักครับตีแย่เลยตีก็อักเลยอ่ะ
ทั้งหมด กี่คนนะ
เจ็ดคนแต่ย้ายวันนั้นย้ายกันเยอะแต่ชุดผมไปบางฝางมีชุดพวกผมสิบเอ็ดคนทางกรุงเทพก็สิบกว่าคนเหมือนกันย้ายไปคันเดียวกันและที่เหลือก็ย้ายกระจายตามเรือนจำเขตเจ็ดไป
ก็ลงไปที่เรือนจำบางขวาง
ใช่
อ่าทีนี้เข้าไปแดนแรกแดน
แดนแปด
แดนแปด
แดนสิบเต็ม
แล้วเราเคยคิดไหมว่าเราจะได้มาเรือนจำบางขวาง
ไม่เคยคิดเลยเพราะโทษเราน้อย
อืม ตอนนั้นเหลือโทษเท่าไหร่ละ
สี่ห้าปี
ทีนี้ไปเรือนจำบางขวางปุ๊บ
ก็มีข่าวมาว่าถ้าวันนั้นพวกผมเข้าแดนสิบตายแน่
เพราะอะไรครับ
เพราะเรามีเรื่องกับบ้านกรุงเทพไป
อ๋อจะบอกว่าแดนสิบบ้านกรุงเทพเขาเขา
และ เขาล้อรับเราอยู่ชุดพวกวังเดียว
บางเดี่ยวที่เสียชีวิตไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่พอดีไม่ได้เข้าวันนั้นแดนสิบเต็มอยู่แดนแปดขังเดียวเลย
ครับ อืม อืมเป็นระยะเวลา
ปีฝ่าครับ
ขังปีกว่าเลยเหรอ
ขังปีฝ่าจนขังจนย้าย
ไม่ได้มาลงเหยียบแดนมาสัมผัสเลยว่า
ไม่ได้ลงเลย
บรรยากาศบางขวางเป็นยังไง
ไม่ได้ลงครับ
อ๋อ
สลับกันลง
ถึงเวลาย้ายอีก
ย้ายอีกครับ
ย้ายไปที่
ราชบุรีครับ
เรือนจำกลางราชบุรี
เข้าไปวันแรกก็พวกจะมาขอเล่นชุดที่เคยตีกันไว้ที่แม่กลองบ้านกรุงเทพกับบ้านเมืองกาญ
อืม
บ้านนครปฐม
ก็คือโจทย์เก่าอะเอาง่ายๆที่มีแผลที่แม่กองที่เราเล่นเอาไว้
โจทย์เก่าใช่ อ่า
ของเราคนเดียวเลย
อ่ากับเพื่อนสองคน
อ๋อ
ผมย้ายเข้าแดนหกสองคนตอนนั้นพอดีผมเข้าไปเหมือนดวงผมดีไปเจอเพื่อนอยู่บ้านใหญ่อยู่แล้วมารับเข้าบ้านก็เลยไม่โดนมาขอคือว่าไม่ให้ก็อยู่ได้พักหนึ่งก็ตีกันอีก
ครับ ครับ ก็เคลียร์ เป็นไงฮะเหตุการณ์วันนั้น
พื้นที่เหมือนกันตีพวกเด็กบ้านโป่งปิดเขา
ครับยังไงฮะเหตุการณ์มันเกิดจาก
เขาเป็นแผลก้าวกันอยู่แล้วเราเข้าไปอยู่ในบ้านเขาไปถูกกับอีกบ้านหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ ก็คือเป็นแผลสะสม
ใช่
ที่เราอ่ะไม่รู้ก่อนหน้านี้
ไม่รู้
อ่าแต่ความที่เราไปในวันนั้นอ่ะคือเราอยู่ในบ้านนี้
เรา อยู่ในบ้านนี้
อ่าอ่ะทีนี้เอาในวันที่ยกพวกปิดปิดกันนะเป็นไงฮะ
ประมาณบ่ายโมง
รู้ว่าจะต้องตีกัน
ก็รวมกันคุยพอรู้ว่าพวกนั้นจะเข้าแดนมาพูดคุยกันว่าคือว่าไม่ให้อยู่เข้ามาก็ปิดเลย
อ๋อก็จะบอกว่าฝั่งคู่อริเราเนี่ยย้ายมาใหม่ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
จะมาลงแดนนี้
แต่เราจะไม่ให้อยู่แดนนี้เพราะอยู่เดี๋ยวมันจะมีปัญหาวุ่นวาย
อ่ะ ครับ
ภายหลัง
รวมกันโดยการที่เตรียมการยังไงฮะ
เตรียมการมีเหล็กมีจอบมีไม้คือว่าเข้ามาพ้นประตูแดนมาก็ใส่กันเลยไล่แทงไล่ตีกันเลยแล้วก็ขับพวกนั้นออกไปท้ายก็พวกนั้นไม่ได้เข้าแดนไล่ออกไปก็เจ็บ
มีเขาโดนด้วย
ใช่ครับ
โดนอะไรฮะ
โดนพวกไม้โดนไม้ตีนะแทงโดนอะไรผมก็อยู่ที่นั่นได้อีกสักพักหนึ่งผมก็โดนย้ายกลับบ้าน
อืม ซึ่งเป็นเรือนจำ
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ใช่ครับ
โอ้โหเพราะอะไรฮะถึงต้องย้ายกลับ
ย้ายกลับภูมิลำเนาตอนนั้น
คอน
ก่อนจะย้ายกลับมีตอนนั้นมันมีกีฬาสีมีชกมวยมีอะไรอย่างนี้มีรุ่นพี่ผมที่ติดอยู่ที่บ้านว่าอาจกลับมาแล้วที่บ้านแย่ตอนนี้แย่โดนบีบอะไรแบบนี้โดนบ้านอื่นบีบอยู่
ครับ อ๋อก็คือว่าเขาฝากสารอ่ามาบอกก็คือฝากผ่านนักกีฬาใช่ไหมฮะที่เขามาแข่งกีฬาที่เรือนจำ
อ่าใช่ ใช่ครับ ใช่ ราชบุรี
ราชบุรีแล้วก็มาบอกเรา
ใช่
พอเรารู้ข่าวอีกนานไหมฮะเราถึงย้ายกลับไป
ประมาณสักสามสี่อาทิตย์
พอรู้ว่าเรามีชื่อย้ายเป็นไงความรู้สึกเราเป็นไง
โอ้ดีใจครับ
ดีใจเลยไหมครับ
ได้ย้ายกลับ
บวกกับว่าเราจะได้ไปกลับไป
บ้านด้วยช่วยที่บ้าน
แล้วพวกในบ้านกำลังแย่ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่กับในจังหวะเดียวกันไหมที่รู้สึกว่าวันนั้นพี่ศักดิ์ดาวดำพูดว่าหัวเรือบ้านแพ้วไม่อยู่
ใช่ครับ
แล้วเขาย้ายไปพอดีจังหวะว่าเขายืนให้
อ่าใช่
ช่วงเวลานั้นที่เราไปท่องเรือนจำอื่นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วสุดท้ายเราก็กลับไป
กลับไป
ครั้งนี้กี่คนนะ
ผมย้ายกลับไปคนเดียว
คนเดียวเลยเหรอ
แต่พวกเพื่อนอยู่ที่บ้านอยู่แล้วรออยู่แล้ว
กลับไปปุ๊บ
ก็ไปเจอพวกเพื่อนพวกอะไรย้ายกลับไปใช่
พวกเพื่อนมารับ บรรดาในบ้านถูกไหม
ใช่
รวมในบ้านนั้นหนึ่งในนั้นก็คือพี่ศักดิ์ดาวดำด้วยไหม
ใช่ครับพี่ศักดิ์
ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยเจอกัน
ไม่เคย
อ่าแล้วมีใครมาบอกครับว่าเราไม่อยู่ใครดูแลอะไร
ก็มีพวกเด็กในบ้านมาบอกว่าเออพี่ศักดิ์คอยช่วยอยู่ในบ้านเงี้ยเลยได้ใจ
อืม
ผมก็เลยเอาเด็กเมืองกาญพวกอะไรย้ายมาก็คือว่ารับอยู่หมดถือว่าได้ใจกันอ่ะ
ครับก็คือว่าไม่รู้แหละว่านิสัยอะไรยังไงแต่เด็กในบ้านเก่าเราอะเป็นคนเล่าให้เราฟังเองว่าตอนพี่ไม่อยู่อะเขาเป็นคนยืนให้
อืม เออ ยืนให้เอาเรา
เป็นคนดูแลพวกพวกพวกผมถูกไหมมีอะไรเขาไปกับเราบ้านเราถูกไหม
อ่า ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
เขาเอาในบ้านเราอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ในเมื่อพูดถึงพี่ศักดิ์ดาวดำในเมื่อพูดถึงแล้วนะเราก็มีเซอร์ไพรส์เชิญพี่เขามาคุยร่วมกันเลยดีกว่าเพื่อให้เป็นได้อรรถรสนะในในบรรยากาศในวันนั้นโอเคป่ะครับ
ครับผม
อ่ะเราขอต้อนรับพี่ศักดิ์ดาวดำหน่อยครับ เอาละฮะต่อจากนี้ไปก็หัวเรือบ้านแพ้วมาเจอกับหัวเรือการซึ่งตอนนั้นพี่ศักดิ์อ่ะก็คือยืนให้
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วอยู่
บ้านแพ้ว
ครับ
อ่าทีนี้เจอกัน ครั้งแรกนะตอนที่เขาย้ายกลับมาเป็นไงฮะถูกชะตาไหม
ก็ ก็ถูกชะตาครับ
แล้วใครไปบอกพี่ว่าเขาย้ายมา
ก็มีเด็กๆในบ้านแพ้วแหละ
ครับ
ขึ้นไปบอกบอกว่าองค์อาจพอบ้านแพ้วกลับมาแล้ว
ซึ่งตอนนั้นก่อนเขามานี่พี่ดูแลในบ้านเนี่ยบ้านแพ้วเนี่ยอยู่ประมาณกี่คนอยู่นะตอนนั้น
แล้ว ใช่ครับ ตอนนั้นก็มีไม่เยอะครับ เพราะว่ามันแตกแยกกัน เพราะหัวเรือองค์อาจไม่อยู่
ครับ
มันก็เลยแตกแยกกัน
อ่า
เอ่อไปอยู่บ้านนู้นบ้านนี้อะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ
กระจัดกระจายกันไป
กระจัดกระจายกันไป
แต่ก่อนหน้านี้คืออยู่เป็นบ้านตอนที่พี่อาจอยู่อ่ะจะอยู่รวมกันหมดถูกไหมรักกัน
ยังอยู่เป็นบ้านรวมผมจะดึงรวมกันหมด
อ่าทีนี้ ผมอยากให้พี่ศักดิ์พูดนิดนึงว่าสถานการณ์ก่อนที่อาจจะมากลับมาเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ก่อนองค์อาจกลับมาก็คืออีกบ้านหนึ่งที่ว่าบ้านไม่ถูกองค์อาจคือมาบีบบ้านแพ้ว
ครับ
บีบคือว่าขยับไม่ได้เลย
มองข้ามไปเลย
มองข้ามไปเลย
อืม
พอผมกลับมาผมก็มายืนให้บ้านแพ้วประมาณสักไม่กี่เดือนแล้วองค์อาจกลับมา
อืมเอาละฮะต่ออย่างนี้ไปทีนี้องอาจนะฮะพ่อบ้านบ้านแพ้วกลับมานะทีนี้ทำไงฮะพอเรากลับมาวันแรกเป็นไงฮะเรียกรวมเลยไหม
เราก็รวมคุยกันกับพวกในบ้านคือว่าอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้คือว่า
ไอ้ที่แยกไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยนะ
คือว่าก็ดึงกลับมา
พวกการพวกอะไรผมก็ดึงมารวมกันหมด
โอ้โหเอาละฮะทีนี้จากบ้านแพ้วอย่างเดียวมีเมืองกาญมา
ครับ
มีเมืองกาญมีเมืองมารวมอยู่ด้วยกันมีอะไรก็
อีกอ่า
จะไปด้วยกัน
อ่าทีนี้
มีอะไรจะช่วยเหลือกันไปด้วยกัน
จากสิบเอ่อจากการเป็นอยู่สิบกว่าคนถูกไหมสิบยี่สิบสามสิบตอนพอรวมกันอย่างที่ทำความเข้าใจแล้วกี่คนครับพี่
ครับ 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 เป็นร้อยได้
โอ้โทีนี้ตีคู่กันแล้วสุดท้ายต้องมีเหตุการณ์ไหมฮะ
ก็มีเหตุการณ์
เหมือนแบบว่าเราต้องตามแผลเก่าแล้วถูกไหม
ตามแผนเก่า
ใช่ครับ
อ่าอ่ะแผลแรกคืออะไรฮะ
แต่แจ้ก่อนตอนนั้น
เออเหตุการณ์วันนั้นเป็นไงฮะ
แจ้ซาเวียเคยอยู่ด้วยกันนะรู้จักกันแหละ
อืม ซาเวียตั้งแต่เราไม่อยู่ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ชอบเก๋แบบเด็กในบ้านพวกอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วไปทะเลาะกับเพื่อนผมมาดี
อ่า ครับ อ่า
เป็นแผล วันนั้นช่วงประมาณบ่ายนะ
บ้าน
วันธรรมดาหรือวันหยุดอะ
น่าจะวันธรรมดาป่ะ
แล้วพี่ศักดิ์ทำอะไรอยู่ครับ
ก็อยู่ในเรือนนอนนั่นแหละ
ก็เกียมกันแล้วเกียมเหล็กผมเอาเหล็กมาในบ้านก็เอาเหล็กกันมารอคือว่ารอคือว่าก็ล่อให้เข้ามาในโรงเลี้ยง
แล้วให้ใครไปล่อมา
เพื่อนผมที่
มีเรื่องเขาอ่ะ
มีเรื่อง
อืม
ให้ตามเข้ามาปุ๊บเหมือนเขารู้ตัวเขาเข้ามาโรงเลี้ยงเขาก็รีบออก
ครับ ครับ อืม
ทีนี้พวกผมก็ ปิดเลยอ้อมปิด
พวกเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเขารู้ตัว
อ่า
ก็เลยไม่รอแล้ว
ไม่รอก็เลยอ้อมปิดอีกที
อืมแล้วเป็นไงเหตุการณ์
ก็ไปชุลมุนกัน หน้าโรงเรียนนะพี่
หน้าโรงเรียน
พี่ศักดิ์ไปด้วย
ครับ
อืมพี่ศักดิ์อยู่จุดไหน
ก็ไปกับองค์อาจนี่แหละ
ไป
ครับ
คือไป
อืม
ด้วยกัน
ลุยด้วยกัน
ไปหน้าโรงเรียนก็ไปแทงกันตรงนั้นแทงกับเพื่อนผมก่อนแล้วพวกผมก็เข้าไปลุมแทงอะง่ายๆ
ครับ
ประมาณยี่สิบปรูยี่สิบปรูเหมือนกันนะสิบปรูยี่สิบรูอะแต่ไม่เสียชีวิต
นั่น
แต่ไม่เสียชีวิต
ไม่เสียจนไส้ออกมาอยู่ข้างนอกอะ
ใช่เออ ใช่แทงไส้ออกมา
โอ้โหไส้ออกมาเลยนะ
คือก็ตอน ครับพอรักษาให้อะไรให้ท้องเขาก็จะป่อง
ใช่ ท้องยังปูดอยู่ออกมาเหมือนเหมือน
คือไม่เหมือนคนเดิมแล้วอ่ะ
เหมือนไส้มันพองแต่ได้ข่าวว่าไปผ่าตัดเข้าไปแล้ว
อ่าทีนี้มีเหตุการณ์งั้นทีนี้เริ่มเอาบ้านเราขึ้นมาอีกแล้ว
ใช่
ขึ้น
ถูกไหมฮะ
ใช่จับ
กลับ
พลิก
กลุ่มขึ้นมาได้แล้ว
กลับ
พลิกสถานการณ์
ครับ
ในการที่เป็นรองอ่าทีนี้อยู่ไปอยู่มาก็ไม่มีปัญหาแล้วดิพี่
ก็ยังมีปัญหาอยู่
มี
อ้าว
มีปัญหาเรื่อย
มันมีของผิดกฎหมายมีการพนันมีอะไรเงี้ยมันก็มีทะเลาะกัน
อืม ผลประโยชน์เข้ามา
ๆใช่ใช่ใช่
ผลประโยชน์เข้ามา
ครับ
มีปากเสียงกันบ้างแต่ก็ทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยอ่า
เคลียร์กันได้
ครับ
เคลียร์กันได้
อ่า แต่บางแผลเคลียร์ไม่ได้เราก็ต้องลุยกัน
อ่าอ่าฮะรับอย่างนี้ไปก็ต้องมีดิครับพี่
ลุยกัน
ใช่
แผลที่เคลียร์ไม่ได้ถูกไหม
มีก็มีแผลของ
ไอ้พลนะ
ไอพลมีแผลไอพลอีกคนแต่แผลไอพลนี่คือเด็กบ้านเรานี่แหละ
ไอ้พล พลนี่ อ่า
อืม
แต่ว่ามันมันอยู่สุพรรณ
อยู่
ครับ
แต่ในเขตโซนเขตเจ็ดเนี่ย
สุพรรณ โอเคเจ็ด
คือสุพรรณกาการเนี่ยมันเป็นจังหวัดพี่น้องกัน
จังหวัดพี่น้อง
ครับ
อ่าแล้วไอพลเนี่ยคือมันก็น้องๆเรานี่แหละ
ครับผม
แล้วทีนี้ไปทะเลาะกับพวก
ก็เคยอยู่กับพี่ปะอยู่กับเราปะ
ก็ตอนนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ตอนนั้น
ตอนนั้น
อ๋อแต่
แต่
ยังยัง
คนละบ้าน
ว่าอ่าแต่แต่ยังไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แต่เราก็ต้องช่วยไปมีเรื่องกับบ้านองค์อาจ
ไม่สนิทเท่าไหร่ ที่บ้าน
ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกองค์อาจไปแทงแล้วพาพวกไปแทง
เตรียมเหล็กเตรียมอะไรกันก็กะปิดเลยก็ไปตีรื้อคือว่ารื้อบ้านตรงที่เขาอยู่ผมจะแทงแล้วสักห้ามแต่ทีนี้โดนเด็กในบ้านผมแทง
อื
ไม่ทันแล้ว
ตอนที่ไปแทงกันน่ะ
อืม
ผมยังอยู่ในเรือนนอนอยู่
อืมก็คือที่ประจำของพี่อ่า
อ่า ใช่ใช่พอผมเห็นเสียงเอะอะเอะอะกันปุ๊บผมก็วิ่งออกมาแต่ว่าไอ้พลเนี่ยมันโดนแทงออกมาแล้วองอาจเนี่ยก็กวดมา
ครับ ครับ
อ่าพอองอาจกวดมาปุ๊บแล้วเด็กในบ้านองอาจกวดมาผมก็กระโดดไปฝังบอกว่าอาจพี่ขอนะ
ครับ
บอกว่ายังไงมันก็เด็กแถวบ้านพี่
อ่า
ยังไงมันก็สุพรรณการก็พี่น้องกัน
ครับ
แต่องอาจก็ให้
ก็คือว่าแล้วเราพูดพูดว่าไงฮะพอเขาพูดไปปุ๊บเราบอกว่าอะไรฮะ
ได้ ผมมาให้อะพี่ขอปล่อยไปแต่มันก็โดนแทงแล้ว
โดนไปกี่รูครับ
โดนไปถ้ารูสองรูอะรูสองรูอะ
รู ประมาณรูสองรู
เนี่ย
อ่าทีนี้ต้นสายปลายเหตุพี่มาถามไหมว่าเกิดจากอะไร
มันถามก็คือพอเรามาถามปุ๊บ
มาเวียในบ้านผม
มันมาเวียในบ้านองอาจ
อ๋อ
มันไปเตะเด็กในบ้านองอาจนี่แหละ
ใช่
เออมันไปเตะแต่ทีนี้มันผิดนะนะ
อืม ครับ
เออมันผิดเราก็ว่าไปตามผิดอยู่แล้วโดนก็ต้องให้มันโดนแต่ว่าขอให้มันจบไป
ก็เลย อืม
ครับ
ก็จบไป
ในเมื่อโดนไปแล้วนะแล้วอีกอย่างเอ่อน้องเราก็ผิด
ใช่ใช่ ใช่
ก็อยู่มาเรื่อยๆมาเรื่อยจน มีแผลก็ไอ้ตั้มนะ
อ่าตั้ม
ตั้มยิบ
มีแผลอีก
มีแพ้กับตั้มยิบ
เหตุเหตุเกิดจาก
ตัวนี้ ซาเวียเหมือนกัน
ซาเวียอีก
พอ
เออแต่แต่แต่ตัวนี้เวียจริง
แล้ว
เวียจริงซาเวียพออยู่พวกเยอะแบบมีคำพูดเยอะมีแบบ
อืม
มีเสียงอะท่อดัง
ซึ่งจะบอกว่าพี่อากับบ้านบ้านพี่ศักดิ์เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ค่อยไปหาเรื่องใคร
ไม่หาเรื่องอะไรครับ
ไม่ไม่ซาเวียใครใช่ไหมฮะ
ไม่ค่อยหา
ครับ
ใช่ครับ
เหตุการณ์ที่ที่ที่เล่ามาแต่ละเหตุการณ์นี่คือเขามามาเวียเราก่อนถูกไหม
มาเวีย
ใช่ใช่
อืมอ่ะแล้วเหตุการณ์นี้เป็นไงฮะ
มาซาเวียเหมือนมันไหลแผลสะสมมาไหนจะตอนผมไม่อยู่ด้วยอะไรด้วยก็เลยคุยกันในบ้านคุยพวกพิศักดิ์คือว่าอย่างเงี้ยไว้ไม่ได้แล้วตอนเช้าลาเช้านะเปิดขังมาอะไรคือว่าเตรียมตัวเคารพธงชาติเสร็จจะมีของขายอยู่แล้วในแดนก็ไปซื้อของซื้ออะไรแล้วพวกผมมานั่งอยู่ในเรือนนอนแล้วคือว่ารอแล้ววางแผนกันไปแล้ว
อ่า
คือเตรียมการกันไปแล้ว
เอาเหล็กกันมาเตรียมการนะ
เตรียมการไว้แล้ว
พอตั้มมาซื้อของก็ใส่เลย
คือวางแผนกันว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมานี่เดี๋ยวคือเราปิดเลยเราเล่นเลย
เราปิดเลย
อืม
พอเล่นปุ๊บมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีได้
วิ่งวิ่งหนีแต่ก็
ครับ
เออวิ่งหนีแต่ว่ามันไปล้ม
โดนไป ล้ม
อืม
มันไปล้มหน้าประตูแดน
โดนแทงโดนฟันไปเหมือนกัน
พวก เอ่อโดนแทงโดนฟัน
ไปหลายรูนะ
อืม
ฟันก็หน้าเนื้อแหกเหมือนกันแทงไปหลายรูเหมือนกันแต่ไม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 ่ตายนะ
ครับ
ไม่ตาย
เราเราเดินมา
อ้อมหมดแล้ว
ปิดอ้อมปิดอีกแถบแล้ว
ครับ
อ่าอ้อมปิดแถบทีนี้พอปิดแถบนั้นปุ๊บมันวิ่งมาแถบนี้
อืม
เออวิ่งวิ่งมาแถบนี้ปุ๊บเด็กๆรออยู่แล้ว
ครับ
เออเด็กๆฟังส่วนเลย
ปิดกล่องเลย
ใช่ใช่
ปิด ใช่
ที่เราวางแผนไว้คือเรา mark จุดไว้แล้ว
ใช่
ใช่
ในกรณีที่ว่าวิ่งมาตรงนี้มึงฟันนะ
ใช่
อืม
ถ้ามาอย่างนี้มึงเล่นนะถูกไหมฮะอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
คือว่า mark กันไปแล้วจุดนี้จุดนี้
แล้วสุดท้ายก็คือสาหัสเลย
สาหัส
สาหัสเข้าออกโรงพยาบาลนอก
อืมแต่ไม่เสียชีวิตออกโรงพยาบาลนอก
ครับออกโรงพยาบาลนอกไปก็ได้หลายเดือนนะแล้วกลับเข้ามา กลับเข้ามาก็ยังห้าวอยู่ <laughs> ยังห้าวอยู่
อ้าว
ยังห้าวอยู่เหรอ
<laughs> ยังห้าวอยู่
กลับเข้ามาแล้วมีการที่คิดจะแก้ไหม
เขาคิดจะแก้ไหมไอ้ตรงนั้น
ทางเขา
เราไม่รู้
พวกผมก็ไม่รู้แต่เราระวังตัวกันตลอด
ก็มาดีอะพวกผมอะทำดีพวกผมแต่พวกผมก็ระวังตัวตลอด
ทำนองเหมือนมันมันจะปิดเรา
จะปิด
เออวันนั้นมันก็เดินกันมาเดินกันมาเยอะเดินกันมาเป็นร้อยเหมือนกันมีองค์อาจกันเต่าก็โดนมาฟังใครก็ปิดพี่กูไม่ได้
อืม
ถ้าปิดพี่กูเดี๋ยวเจอกูเลย
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะหรืออีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook อนุสรณ์ทับเทศนะที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้นะครับ